บ่ได้พ้อกันโดนเอากินเบียร์
เอาอีนั่นมึงมาจากเมืองนอกอ่ะ เลี้ยงเบียร์เนี่ย
เอา มาแม่ กะ ไปเมืองนอกก็บ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการเด้ล่ะ
เอากูก็อยู่บ้านเนาะกูอยู่บ้านกูก็มี
ผัวเลี้ยง ผัวเลี้ยงได้ล่ะก็บ่มีเงินมีคำดอกก็มาก็มากินก็มากินนำกันเวียกงานการบ่สร้างคือกันล่ะกูบ่ได้มีเงินมีทองมาพ้อหมู่พ้อพวกก็แทนที่สิว่าเอ้ยนั่น
ผัวเลี้ยงคือกันนะ
มึงมาฮอดแล้วบ่มึงเป็นจังไดสำบายดีบ่มาฮอดก็ถามกินเบียร์ได้เนาะมามามากินก็บ่ได้ว่าหยังมากินนำกันโลด กูก็บ่เงิน
ให้กินน้ำเย็นปะ
เงินเดือนก็บ่ได้ละบ่มีเงินเดือนพร้อมไปอยู่ซื่อๆเลี้ยงลูกแหมอยู่พุ่นแหม
อุ้ยสำบายแท้
หาลางเทื่อมีหนี้สินพร้อมเด้มึง
เตี้ย
ตอนกูอยู่อั่นกรุงเทพเอ้ยมาจากกรุงเทพมาถามกินเบียร์โลดมาถามได้ว่าเฮาเฮ็ดงงเฮ็ดงานหยังเอาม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 ากินนำกัน
บ่ถามเฮ็ดงานหยัง
ก็บ่ได้ว่าหยังมากินนำกัน
ตกลงเอิ้นกูอยืนไหม
กินก็บ่ได้ว่าหยังล่ะฉันก็บ่ได้ว่าหยังว่าเด้อได้เอามากินมากิน
มันก็ให้กูไปเลย
มากินได้หมู่เฮาก็บ่ได้ขี้ถี่ขี้แพงหยังดอกเฮาก็เว้าซื่อๆนี่ล่ะเฮาก็บ่ได้เฮ็ดงานด้วยกันบ่มีเงินเดือนบ่ได้รวยแต่ว่าก็กินมากินได้มากินเบียร์มากินเบียร์นำหมู่ได้เด้อหมู่ก็ออกกันเด้หมู่ออกกันเด้หมู่ออกกันเด้หมู่บ่ได้เลี้ยงเด้ มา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 กินมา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 กิน
มีแก้วจะใบแต่มีแก้วจะใบ
มามากิน มากินมากินมากิน มาแม่
มึงก็จะมันอะไรเนี่ย
เอาไปใส่มาแม่มาแม่มาแม่มากินเบียร์ห้วยมากินเบียร์